เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับเรากลับมาอยู่กับเกม cookierun Ovenbreak กันอีกครั้งแต่วันนี้ครับผมไม่ได้จะมา เอ่อสอนไกด์ลง challenge หรืออะไรทั้งนั้นนะครับผมวันนี้ครับเราจะมาสุ่มกาชากับ skin ใหม่นะครับ skin ของ พี่ภูติอัคคีของเรานะครับที่ในที่สุดก็ได้ buff สักทีนะครับผมแล้วก็ได้ skin legend ไปตามระเบียบนะครับผมก็ถือว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างเท่นะเท่มากๆนะครับผมเมื่อเทียบกับ skin legend ตัวอื่นๆเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างใช้ได้นะครับดีไซน์กินขาดเลยผมให้เลยนะครับค่อนข้างดูดีเลยนะครับมาครับวันนี้ครับผมเตรียมลูกบาศก์สายรุ้งมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรบ้างนะครับผมและแน่นอนครับผมว่าผมมีเพชรอยู่หกสิบแปดนะครับมีดาวเกยหกสิบแปดน่าจะไม่พอเท่าที่ดูแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาวัดดวงกันว่าจะได้อะไรนะครับผมและแน่นอนครับเหมือนเดิมครับเหมือนธรรมเนียมเดิมที่ผมเคยทำนะครับผม ผมจะเอา มือผมผมปิดไว้สำหรับผมผมนะครับผมส่วนของท่านผู้ชมก็จะเป็นรูปคุกกี้ผู้กล้าหาญหน้าเกลือแปะไว้แบบนี้นะครับผม โอเคนะฮะมาเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับผมรอบแรกนะครับผมมี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สุ่มได้เก้ารอบนะครับมาดูกันดีกว่าลุย มาคนเดียวนะครับรอบแรก ยังไง วิ่งไฟไหมแต่แรก โอเคมาสองนะครับ จะมีไม่บอกว่าแอนิเมชันแบบว่า ไม่มีนะครับเฮ้ยอ้าว super epic นะครับ ขอไม่ซ้ำสักอันหนึ่งอะไรก็ได้ การันตี super epic นะครับ มา โยคะ นี่ skin super epic อันหนึ่งนะครับ skin อะไรเอ่ย มีแล้วนะครับ Dark Shock อีกแล้วให้มาบ่อยนะ Dark Shock นี่ผมเจอบ่อยๆเอาสีม่วงนะครับ เอามัสตาร์ดมีแล้วนะฮะโอเคครับเก้า สิบ สิบสี่ สิบห้านะครับผม เยอะนะสำหรับรอบแรกมาครับรอบสองครับเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่าไป อ่ะมาคู่กันอีกแกแต่ไม่วิ่งไฟนะครับ ยังไงดีไป โอเคครับรอบนี้ epic นะครับได้แค่ epic การันตี epic ไป กดไปนะครับสีม่วง ได้อะไรเอ่ยมาดูกัน สีฟ้านะครับ เทา มีม่วงไหมต้องมีม่วงดิมันจะไม่ไม่มีม่วงเลยเหรอ อ่านี่สีม่วงอันนี้อ่า skin โครเบอรี่นะครับโอเคอยู่ เจ๊ไฟนะครับ โอเคนะครับ มารอบที่สามนะครับ ต่อเลยดีกว่า ไม่มีไม่มีแบบคุกกี้กล้าหาเอ้ยไม่มีคุกกี้ล่าเริงไอ้นี่วิ่งมาเลยโอ้รอบนี้วิ่งคนเดียวครับผมไม่ผมไม่ดูไอ้นี่แล้วกันนะฮะ นั่นแหละเรียบร้อยครับฟ้าล้วนนะเอ้ยเทาล้วนนะครับ โอเคครับมาครับรอบที่สี่ฮะ มีรอบที่เราไม่เกลือก็ต้องเรามีรอบที่เกลือเราก็ต้องมีรอบที่ไม่เกลือกันบ้างนะฮะ โอเคครับ มีล่าเริงมาตัวหนึ่งฮะสตรอเบอรี่ไม่มานะครับ มาแล้วโอเคทำไมไม่มาบอกว่ามาตั้งแต่ตรงที่มันแอบไว้วะ ถ้ามาตั้งแต่ตรงนั้นเนี่ยจะดีมากเลยนะเนี่ย สองตัวครับ epic แล้ว ดูแล้วดูแล้วรู้เลย epic อีกแล้วนะครับ Epic ไหม ไม่ได้ epic ไม่มีนะครับสีฟ้า โอเคครับสองสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดนะครับโอเค อีกแปดสิบนะครับผม อ่าเราสุ่มได้อีกห้ารอบนะฮะ อ่าซึ่ง ห้ารอบนี้ถ้าจะอีกแปดสิบเราต้องได้สิบหก ห้ารอบนะครับซึ่งเป็นไปน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับโอเคครับไปกดไปเลย รอบนี้สตรอเบอรี่มาล่าเริงไม่มาเจริญนะครับ มาสองโอเคการันตีน่าจะการันตีสีฟ้าแหละผมว่า ไม่น่านี่ไงการันตีเดียวสองสามสี่ห้าหกหกนะครับ โอเคร้อยเจ็ดแล้วนะครับร้อยเจ็ดเอ็ดย่านน้ำนะครับ ไม่ใช่นะครับ กดต่อไปลุยเลย เดี๋ยวดูสิ วิ่งไฟไหมไม่วิ่งโอเคแต่ล่าเริงไก่นี่มานะครับ กับสตรอเบอรี่มา เดี๋ยวสิ อ่ะมาอีกแล้วนะครับ <laughs> มาอีกแล้วนะครับ super epic นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดจะซ้ำขอซ้ำสองอัน ขอสีแดงสองอัน จะดีมากๆนะครับ มาสีม่วงสีแดงอะไรเอ่ย นางฟ้าทะเลนะครับโอเคมีแล้วนะฮะซ้ำไปอันหนึ่ง มีไหม สีฟ้า แปดสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะครับโอเคมีร้อยยี่สิบแล้วนะฮะขาดอีกหกสิบ นะครับผมโอเคมากดต่อ อ่ะรอบนี้โอ้สตรอเบอรี่แกะนะครับผม ไม่มาพร้อมกับล่าเริงบ้างวะบอกว่ามาพร้อมกันแล้ววิ่งไฟแล้วก็พุ่งขึ้นไปแล้วข้างบนนะครับ ปวดหัวเลย อะไรเนี่ย ไป เกลือไหมเนี่ยรอบนี้โอ้โห สีแดง มาอย่างนี้ก็มีโอกาสได้ skin super epic อยู่นะครับ สีม่วงนะมีแล้วนะครับ อ่าม่วงมาอีกแล้วแปดแล้วนะครับเฮ้ย โอ้โหสิบ เฮ้ยโอ้โหทำไมมันทำไมมันมาอย่างเงี้ย สิบสี่สิบห้าเฮ้ยทุกคน โอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ยสีม่วงสองอัน ใช้ได้นะเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเกมมันอยากให้ผมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเกมมันอยากให้ผมได้ skin ตัวนี้ว่ะ แต่ได้จากดาวเกลือนะไม่ได้ได้จากไอ้นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยพุ่งไฟว่ะทุกคน เอาเปล่ายังไงดี รับหน่อยนักธนู โอ้โหไม่รับครับเอ้ย เอ้ยเซ็งเลยนะครับไม่เป็นไร รอบหน้ายังมีหวังครับ ให้ตายเหอะอุตส่าห์วิ่งไฟมาแต่ไม่มีนักธนูบินมา เยี่ยม อ่า skin แดงมาตั้งแต่แรกเลยไหนอะไรเอ่ย เฮ้ยวิปครีมอันนี้ผมยังไม่มีนะครับตัวใหม่ โอเคได้มาสี่นะครับ กดใช้เลยแล้วกัน โอเคนะครับมารอบสุดท้ายแล้วครับทุกคนนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า เราจะต้องได้ skin นี้ให้ได้นะครับเรายังพอมีหวังอยู่กับ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรสุดท้าย นะครับผมหวังว่ารอบนี้เนี่ย จะได้ skin นี้นะครับผม หวังว่านะหวังว่านะครับถ้าถ้าไม่ได้ก็ขอดาวเกลือเยอะๆก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปเล่นเดี๋ยวผมไปสุ่มนอกรอบของผมก็ได้นะครับผมแต่ขอร้องนะครับภูติอัคคี เรารู้ว่านายเท่มากนายออกมาเถอะ เนี่ยวิ่งไฟก็ต้องมาคู่กับภูติอัคคีที่เป็น skin legend ธาตุไฟ ธาตุไฟวะธาตุไฟถูกแล้ว โอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผม พร้อมแล้ว ลุยกันเลยครับไป มีหวังไหมเนี่ยโอเคครับเราอย่าเพิ่งหมดหวังครับไป โอ้ <laughs> มีหวังไหมเนี่ย ไม่มีแล้วหมดแล้วหวังหวังอะไรไม่มีนะครับหวังหวังอะไรไม่มี โอเคนะครับมีคนเชิญเล่นทีมไฟเลยนะครับ โอเค อ่าไม่มีหวังแล้วฮะได้เท่าไหร่เอ่ย เรียบร้อยนะครับสองสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดนะครับเป็นร้อยสี่สิบสี่นะครับผม ป๊าบทุกคนครับยังไม่จบคลิปนะครับ เรามาต่อกันยกสองดีกว่านะครับ หมื่นสองครับมาอีกหมื่นสองฮะผมบอกเลยผมไปงัดไม้ตายก้นหีบมาใช้นะครับผมไม้ตายก้นหีบนั้นก็คือแค่กระปุกหมูแล้วก็ไปเติมมานะครับผมก็เป็นแพ็คแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจ หกพัน ลูกบาศก์นะครับถ้าใครที่อยากได้ skin นี้จริงๆก็ไปทำได้นะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่มีตังค์นะครับอย่าหาทำตามนะครับผมเตือนไว้นะครับอย่าทำอย่าทำตามนะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะครับผมหมื่นสองครับมามาอีกหมื่นสองมาดูกันนี้ว่าจะได้ไหมวันนี้นะครับผมผมมั่นใจว่าผมได้ skin legendary แน่ๆวันนี้นะครับ แต่จะได้ตอนไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาผมเอามือปิดไว้เหมือนเดิมและคุกกี้หน้าเกลือเหมือนเดิมนะครับผมไปลุย กดไปเลย มาสตรอเบอรี่แกโอ้ย มึงเลิกได้ไหม น่ะมาสองตัวแล้วนะครับ จะมีไหมมันมันจะมีภาพที่ผมแบบว่า เป็นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็บินขึ้นไปแบบมีนักธนูมันดึงไปอะไรเงี้ยมีไหม จะมีไหมเนี่ยภาพเนี้ย เฮ้ยสีสีแดงว่ะทุกคน มาเป็นสีแดงว่ะ ได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้หรอกถ้าดูแล้ว ใช่ไม่ได้ สี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดนะครับ โอเคมาต่อนะครับ โอ้โหมึงไม่คิดจะมาแบบไอ้นี่เลยเหรอ วิ่งไฟดิ วิ่งคนเดียวโอ้ยเห็นภาพแล้วรู้เลย ได้ห้าแน่ๆนั่นไงนะครับ <laughs> ได้ skin ห้า นะครับผมโอเคครับ ต่อครับรอบที่สามนะครับกดต่อสตรอเบอรี่ตัวเดียวอีกแล้ว นี่ผมกดจนใจนี่แล้วเนี่ยโอเค มาสองนะครับ ขออย่างน้อยอ่ะ อย่างน้อยนะอย่างน้อยๆเลยนะ อย่างน้อยๆเลยนะ ขอ skin ม่วงบ้างก็ได้นะครับ อ่ะ skin อย่างนี้มีโอกาสได้ skin แดงอยู่นะครับ มีโอกาสนะใช้คำว่ามีโอกาส ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น epic ซะส่วนมากนะครับเดี๋ยวแบบเนี้ยอันนี้ epic สีฟ้าไหมโอเคมีฟ้าหนึ่ง โอเคนะครับ สี่หกเจ็ดแปดเก้า ตามนั้นนะฮะ ร้อยหกแล้วครับเราขาดอีกนิดเดียวเองนะครับ ใกล้เข้าสู่ความเป็นจริงแล้วขาดอีกแค่สิบสี่ลูกเองนะครับ โอเคมาต่อครับรอบที่อะไหรไม่รู้ผมกดต่อแล้วไป ไม่เคยนับนะครับตอนนี้ไม่นับแล้วตอนนี้คือแบบจะกดอย่างเดียวแล้วเอาให้มันได้เอาไม่ได้ skin เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่จะวิ่งไฟแล้วแบบมีมีนักธนูขึ้นแบบมารับทันทีอ่ะ รับไปหน่อยดิ โอ้ ได้อะไรอ่ะรอบนี้ โอเค skin ม่วง skin ฟ้าด้วยซ้ำอ่ะรอบนี้ เฮ้ย skin ม่วงว่ะทุกคน เอาเรื่องอยู่นะ โอเคสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเคนะครับได้มาอีกแปดขาดอีกแค่หกนะครับมากดต่อนะครับ ไป ทำไมมันไม่เคยมาพร้อมกันเลยวะผมไม่เคยได้เลยนะเว้ยแอนิเมชันช่วงตอนเนี้ยวันเนี้ยผมไม่ได้เลยเว้ย ปกติวันอื่นจะได้นะ ตอน time ตอน time ผมก็ไม่ได้ปะเออตอน time ก็ไม่ได้นี่หว่าใช่ไหม ครบแล้วครับร้อยแปดสิบแต่นะครับเราจะยังไม่แลกนะฮะผมจะกดต่ออีก ได้กี่รอบวะห้าสองใช่ไหม น่าจะได้อีกประมาณเอ่อ เจ็ดรอบนะครับก็คือห้าครั้งหนึ่งรอบแล้วก็สองหนึ่งครั้งสองรอบนะครับมาเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาไล่กดก่อน เราจะกด ห้าครั้งก่อนนะครับผมมา ไปไม่ใช่ ไป นั่นแหละครับ ล่าเริงมาก่อนเลยนะฮะ มาสองตัวเผื่อเผื่อเผื่อนะครับเผื่อมันจะมีแอนิเมชันแบบนักธนูดึงขึ้นไปครับ ไม่มีนะฮะได้อะไร legend หรืออะไรโอเคท่านี้ก็น่าจะเป็น skin ฟ้าอย่างเดียว ใช่ skin ฟ้าสองสามสี่ห้านะครับเนี่ยมาห้า ครับมากดทีละหนึ่งฮะ ผมปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ไป ผมจะกดจนหมดเนี่ยแหละมามันต้องมีแบบได้ได้ skin แบบ legendary จาก single pull อะไรเงี้ยจากกดครั้งหนึ่งครั้งอ่ะอันนี้ไม่มีภาพ เรียบร้อยนะครับ ไปครั้งที่สองครับครั้งสุดท้ายแล้วนะอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะผมไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่าไปกดเลย อ้าวสายรุ้งไม่พอด้วยว่ะ นึกว่าพอ ลืมดูนึกว่านึกว่าพอสองรอบเนี่ยไม่พอเนี่ย โอเค ได้แค่นั้นแหละครับ เอ่อมา แลกเลยแล้วกัน จะไม่หยุดจนกว่าโลกจะลุกเป็นไฟ อ่าฮะมาแล้วอ่ะลืมดูเลย ดูใหม่ได้ครับ อ่านี่มามา take สอง take สองอันนี้จะไม่หยุดจนกว่าโลกจะลุกเป็นไฟ อ่าฮ่านี่นะครับผมแคปไว้เลย โอเคนะครับ เท่ๆนะครับเท่ๆเก๋ๆเลย เพลงเป็นยังไงวะฟังเพลงดิ เออเดี๋ยวอันไหนวะอ๋อนี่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  โอ้เพลงอลังการนะครับอลังการมากเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้นะเพลงอลังการดีนะ เอาเรื่องโอเคนะครับ พอละ โอเคฮะเดี๋ยวเราตั้ง พี่เลยแล้วกันนะครับ ตั้งพรี่ ตั้งพรีเป็นนี่เลยโอเค ฮ่ากำลังเท่นะครับเท่เลย แล้วเอานี่นะครับแสงจันทร์ครับออกไปเลยลูกรักคนใหม่อยู่นี่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนล็อบบี้ด้วย เออไหนๆก็เปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนล็อบบี้อันนี้เป็นนี่เลยดีกว่า นี่เท่ๆนะครับโอเคลุกเป็นไฟเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะอันนี้จบจริงๆแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกด like subscribe แล้วก็ share กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ